ละครสามช่าวันนี้เสนอต่อศึกอภินิหารแหวนนี้ใครครอง
ใครๆก็รู้จักผมในนามช่างแสนดีจริงๆ
ช่างแสนดีจริงๆ
อุ๊ย เนี่ย เมื่อกี้ถ้าเผลอเหยียบมดเลยเราฮะ ไป ใครเดือดเนื้อร้อนใจเจ็บทุกข์ได้ไข้มาหมู่บ้านนี้เราจะดูแล ทุกวันพระ จะต้องทำบุญ ไม่จำ นี่อย่างนี้แหละ ตีหยอก กับฆราวาสให้มีรอยยิ้มกันก็นี่ก็ชื่นใจแล้ว เริ่มเลอะเทอะแล้ว สงสัยเป็นเณรขึ้นบนหอระฆังแล้วก็ตีเล่นกันเป็นประจำเลย อ้าวเฮ้ย อะไรเนี่ย ทำไมต้องเดินย่องนะ อย่าสน กินไม่ได้ดอกไม้
อร่อยอ่ะ
เล่นไม่ได้
เล่นแล้วเจ็บตัว
เล่นแล้วเจ็บหัว
อ๋อไม่เล่น
เป็นใครเราเนี่ย
ฮะ
ทำไมเป็นใคร
ฉันไม่ใช่มนุษย์ไง
เป็นไรอ่ะ
ฉันคือปีศาจ
เฮ้ย
ปีศาจกอไก่
อะไรอ่ะ
ไม่มี
หาอะไรอ่ะ
กลับแล้ว
หาอะไร
แหวน
จะทำแหวนร่วงแถวนี้เหรอ
ไม่ได้ร่วงแหวนหาย แหวนเห็นแหวนไหม
นี่หรือเปล่าเนี่ยแหวน
โอ้นี่เห็ด แหวนเฮ้ย
ไม่มี
แหวน
ไม่มีไม่มีไม่มี
มีแหวน เจอแหวนไหม
ทำร่วงเหรอ
ไม่ได้ร่วงหาย
มันหายยังไงอะ
มันหายไปแล้วฉันอยากได้แหวน ถ้าฉันได้แหวนแล้วก็ ฉันจะยิ่งใหญ่ ฉันจะเติบโตฉันจะมีทุกสิ่งทุกอย่างเจอไหม
ไม่มีไม่เจอ
เอ๊ะแล้วมันไปไหนเนี่ย
ไปทำยังไงถึงหายอ่ะ
ก็มันหายไง
ก็รู้แล้วมันหายยังไงอ่ะ
มันไม่ใช่ของฉัน
อ้าวเป็นของใครอ่ะ
มันเป็นของใครไม่รู้แต่ฉันอยากได้แหวน
นี่เพราะไอ้ความอยากไง อย่าไปอยากทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะความอยากกิเลสมันไม่ดีรู้ป่ะ
โอ้ยคนดีจริงเพราะคุณ
อ้าว จริงๆ
เจอแหวนแล้วเอามาให้ฉันนะ และอยากได้อะไรเนี่ยฉันจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย ฉันพูดจริงๆนะ อยู่คนเดียวเหรอ
อยู่คนเดียว
เอาไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยนี่หมู่บ้านอะไรเนี่ย
หมู่บ้านเปรมปรีศรีสุข
แกชื่ออะไรวะ
ช่างแสนดีจริงๆ แค่นี้แหละ ฉันชอบ
ฉันไม่ต้องการ
เหรอ
ฉันต้องการแหวนอย่างเดียวเลย
ก็มันไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่ได้ฉันต้องการแหวน โกหกฉันนะ
ไม่มี
ใครก็ได้
ก็ไม่ได้ทำร่วงแถวนี้มันจะมีได้ไงอ่ะ
มันต้องมีมันต้องอยู่แถวนี้แต่หาไม่เจอแค่นั้นเอง แต่แกไม่มีแหวน แกไม่ได้เก็บไว้นะ
ไม่มี
ไม่มีปวดหลังแป๊บนึง
เอออย่างงี้ก่อนเนี่ยย่อหน่อยกอลัมน์อ่ะ
เอาตกลงเอาไงเนี่ย
จะเอาไงก็มันไม่มีแหวนฉันจะหาแหวนให้แกนะกอลัมน์
เอางี้ละกันถ้าเจอแหวนเมื่อไหร่ละบอกฉันละกันฉันจะอยู่แถวๆนี้ ฉันต้องได้แหวนกลับไปถ้าไม่ได้แหวนแล้วก็ฉันไม่มีวันกลับแน่นอน
จอมโจรมิกกี้เมาส์
ถ้ามีใครผ่านมาทางนี้แล้วก็ เราต้องปล้นมันให้หมดเข้าใจเปล่าวะ
เข้าใจครับ
แล้วทองที่เราปล้นมาที่โกดังมีกี่ตันแล้ววะ
3 ตันครึ่งครับ
ชีวิต แต่ละคนที่เดินตาม ไม่น่าตัดสินใจผิดเลย แล้วข้าวหุงยังวะ
หุงแล้วครับ
ข้าวอะไร
คาบาเล่
ทำไมไม่ใช้ข้าวหอมมะลิวะ ข้าวหอมมะลิที่มันมีชื่อมีเสียงแล้วหุงขึ้นหม้อเนี่ยของใครวะ
มิกกี้มัม
แล้วบะหมี่ที่อร่อยที่สุดในโลกนี่มันคือบะหมี่อะไรวะ
ชายสี่บะหมี่นง บะหมี่นงครับ
บะหมี่โหน่งหมูแดงเขาเป็นยังไงวะ
เหนียวนุ่ม
แล้วเขาขายอะไรอีกวะนอกจากบะหมี่โหน่งเนี่ย กินเฉยๆได้ไหมมึงกินหน่อยได้ไหม ก็ลายตาไปด้วย มึงจะสับทำไมสับทำไมเนี่ย เอาละ วันนี้ถ้ามีใครผ่านมาเนี่ย ต้องทำไงวะ
ปล้น
ปล้นนะ เอ็งร้องเพลงข้าฟังสักเพลงหน่อยดีวะ เอ็งชอบ เพลงใครวะที่เอ็งชอบร้องประจำประจำตอนที่ฉันก่อนนอนฉันเคยฟังแกทำครั้งหนึ่งนะเพลงอะไรวะ พงเทพใช่ไหม เพลงอะไรวะ เพลงอะไร เอ็งเต้นเป็นไหมวะ มันจะเข้าข้างหลังตลอดเลย เป็นอะไรครับมา
อารมณ์ดีครับ
เอาละวันนี้แหละ ใครผ่านมาเอ็งโชว์ฝีมือเลยนะเว้ย คงไม่ต้องถึงมือข้านะวันนี้
ข้าคือจอมเวท เรียกข้าว่าพ่อมด ตาหน่อย
พ่อมดตาหน่อย
ท่านแสนดี
อะไรอ่ะ
ในพระอบนี้ มีแหวนวิเศษ ใครที่ครอบครองมันแล้วสามารถปกครองโลกได้ทั้งหมด มีข้อแม้อย่างเดียว อย่าเปิดพระอบเป็นเด็ดขาด เพราะใครที่ครอบครองแล้วมักจะหลงระเริงกับอำนาจมืดนี้
โอ้ย นี่
ขอให้นำพระอบนี้ นำไปที่ยอดเขาที่ 23 ภูเขาปล่องไฟอันที่เดือดๆจับเอาไว้แน่นๆนับ 1 2 3 กระโดดทั้งตัวลงไปในภูเขา
ทำเพื่ออะไรวะ
เพื่อทำลายพระอบนี้
เฮ้ย ตกลงเพื่อความสุข
เพื่อความสุข
ฉันจะนำพระอบเนี่ยจะเอาไปทิ้งที่ปล่องภูเขาไฟ
ถูกต้องจำเอาไว้อย่าเปิดเป็นเด็ดขาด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 
อย่าเปิด
เฮ้ยฉันขอแล้วกันนะ
จะขอได้ไงอ่ะ พ่อมดคือให้ฉันนำสิ่งนี้ไปทิ้งบนปล่องภูเขาไฟ
เอาละแหวนวงนี้ยังไงก็ต้องเป็นของฉันมันจะจริงหรือว่าจะปลอม ฉันต้องการแหวน แกต้องเอาแหวนให้ฉัน
ไม่ได้หรอก ฉันจะนำ
เฮ้ย เอาแหวน เฮ้ย เดี๋ยวก่อนฉันถามแกจริงๆวะ อันนี้ของแกหรือเปล่า
ใช่เพราะเขาให้ฉัน
งั้นก็เปิดดู
เขาบอกห้ามเปิด
เฮ้ย
เอาละ
แก ถ้าแกไม่ส่งแหวนมาแล้วก็ ฉันต้องฆ่าแก เข้าใจไหม มีอะไรแข็งแรงบ้างวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ด้วยเนี่ย โอ้ยแทนที่ไอ้นี่จะพัง เอ้ย ให้ชมป่ะ
ไม่ต้องชมแล้วเอางี้ เอาแหวนมา
เออ
แล้วสุดท้าย แกก็อยู่อย่างมีความสุขแกก็จะปลอดภัย
ฉันรับปากเขาแล้วฉันต้องเอาแหวนนี้ไปทิ้งที่ ปล่องภูเขาไฟ
เฮ้ย ฉันต้องเป็นคนไปทิ้ง เอาแหวนมา แกเอาแหวนมา
พันใหม่ทีดิเอาให้ดีๆดิ
โอ้ย เฮ้ย มันหนีไปแล้ว ไม่ได้แล้วต้องตามไปเอาแหวนคืน <laughs>
เอ็งไปถามมันนี่ มีทรัพย์สินอะไรเอามาให้หมดเลย
จะไปไหน
ว่าจะมาถามทางหน่อย ว่าไปภูเขาไฟไปทางไหน
ไปทางนี้
ขอบใจ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ไอ้ ไปบอกทางเขาทำไมเนี่ย เราจะปล้นเขาอ่ะเฮ้ยหยุดนะ บอกเขา
เฮ้ยหยุด
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
แกใครวะ
ทำไม
อะไรของมันวะ
โจรเป็นโจร
เดี๋ยวก่อน
ทำไม โจรบ้าโจรบอมันจะเข้าคนเดียวเลยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่แกเป็นโจรเหรอ
ใช่ครับ
แกชื่อขุนโจรอะไรอะ
ขุนโจร
คุณโจรอะไร
เร็วๆนะสงสาร
ขุนโจรป่า
คุณโจรป่า
โอ้โหกว้างมาก กว้างจริงชื่อเนี่ย
นี่
มีทรัพย์สินอะไร
มีทรัพย์สินอะไร
เดี๋ยว เราอะชื่ออะไร
ชื่ออะไร
โจรหัวแดง
โจรหัวแดง
ลูกเด็กเล็กแดงฆ่าหมดแล้ว
ลูกเด็กเล็กแดงฆ่าหมดแล้ว
300-400 ศพ
300-400 ศพ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่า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 
มีแหวนไหม
มีแหวนไหม
เฮ้ย มันถามหาแหวนเว้ย
บอกว่า
บอกว่า
ไม่งั้นตาย
ตาย
ทำไมมึงไม่ขู่เองวะ
ลูกน้องใช้ลูกน้อง ต่อยมัน เออ ตายซะ ขาดเราคงกระพันฟันแทงไม่เข้าลุกขึ้นมา
เอ้ย
เอ็งไม่รู้เลยว่าจอมโจร หัวแดงอะหนังเขาเหนียว
นี่ฉันทำอะไรแกไม่ได้เหรอวะ
ข้าหนังเหนียว
แขนซ้ายสักอะไร
มังกร
แขนขวา
อินทรี
หน้าอก
พญานาค
ไม่ข้างหลัง
แมวเหมียว
แมวเหมียว
คิดเองได้ไหมคิดเองได้ไหม
เอาแหวนมา
เอางี้พี่มาเล่นดีกว่าแล้วไปพูดไป
มึงบอกอ่ะ
ไปบอกเขา เออ เอาบอกเขา
เอ็งรู้เปล่า
รู้ เอ็งรู้เปล่า
รู้อะไรอ่ะ
ข้าต้องการแหวน
ต้องการแหวน
แล้วแกจะเอาแหวนไปทำไม
เอาไปไหน จะเอาแหวนไปทำไม
จะไปรู้กับเนื้อ
จะ
เอาแหวนมาครอบครองจะได้มีอิทธิฤทธิ์ เปิดดู
ไม่ได้ เขาสั่งห้ามเปิด
งั้นฉันจะตัดคอแกถ้าเองไม่เปิดนะ
ฉันจะเปิดแล้วกัน แต่เป็นอะไรฉันไม่รู้นะ ฉันเปิดเลยนะ
เฮ้ยเปิด
เฮ้ย
เฮ้ย
แม่นางโมลาขาเจ็บ ถูกเขาเก็บในผ้าอบ อยู่ในนั้นไม่มีใให้ครบ อยู่ในผ้าอบ อันนี้
เฮ้ย
แม่นางโมรา
เอา
บอกมาแหวนอยู่ไหน
ก็แหวนมันอันตรธานหายไปแล้วกลายเป็นผู้หญิงนี่ไง
โกหกอย่างนั้นข้าจะจับผู้หญิงเป็นตัวประกัน
ใช่ค่ะแล้วจะทำไงอ่ะ
ไปจับไว้เลย
ไป
มาฝั่งนี้ ไปหาแหวนมา ไปหามาให้ได้ ภายใน5 วัน พามันไปที่ภูเขาไฟเลยพาไป เองอยากได้แล้วก็ โมลาไปตามมาที่ภูเขาไฟแล้วเอาแหวนมาด้วย
แล้วเราจะไปหาแหวนที่ไหนล่ะเพื่อจะไปถ่ายโมลามาฮะ
งั้นเราต้องหาซื้อแหวนปลอมเอาไปหลอกมันเพื่อถ่ายตัวผู้หญิงกลับคืนมา ไป
เนี่ย
ไหน
แหวนที่แกอยากได้อยู่นี่
ดีมาก
ใช่ของจริงหรือเปล่า
เฮ้ย นี่เลยเว้ยแหวนจริงเลยแหละ เอาแหวนมาให้ลูกพี่แก
ได้แหวนแล้วปล่อยฉันไปนะ
มันก็ไม่ได้ยากอะไรแค่เอาแหวนมาคืนมันก็แค่นั้นเอง
ถูกต้อง
<laughs> เองฉลาดพอที่จะเอาแหวนมาคืนข้านี่ที่วะ ถึงบอกว่าเองผู้คุมมีสัจจะเอาแหวนมาให้ข้าได้งั้นก็คงจะแลกกับผู้หญิงเลยบ้า
อะไรวะ
นี่มันแหวนปลอมไอ้
แกรู้ได้ไงแหวนปลอม
นี่มันแหวนปลอมเอาขึ้นไป
บอกแล้วไงมันรู้จนได้
จัดการฆ่ามันนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
อย่าฆ่าฉัน
ทำไมวะ
ทำไม
ทำไมถามมันดิทำไมฆ่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้
ทำไมฆ่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้
ก็ฆ่ากันแล้วมันมีอะไรดีขึ้นมาบ้างอะ
เอาแหวนจริงมา
เอาแหวน แหวนจริงอยู่ไหน
ฮะ เอ็งยื่นอะไรให้น่ะฮะถามดิยื่นอะไรให้
ยื่นอะไรให้กันเนี่ย
เอานี่สิของพวกทำหล่นมาของของพวก
เฮ้ยอะไรวะ
ใช่เปล่า
นี่คือแหวนจริงใช่ไหม
นั่นไง นั่นไง
นั่นไงแหวนจริงอยู่นี่ครับ
นั่นไงนั่นอะไร
ไอ้นั่นอะไร
นั่นอะไรแหวนใครทำไมมาให้เธอ
แหวนใครทำไมมาให้เธอ
เฮ้ยสุดท้ายแหวนก็อยู่กับฉันแล้ว <laughs> ฉันต้องการแหวนนี่ฉันได้แล้ว เฮ้ย
แหวนนี้ถ้าใครถือแล้วก็มันมีอิทธิฤทธิ์
เหรอ
ฉันแล้วแกสองคน ฉันจะเสกให้แกตาย
ไม่เชื่อหรอก
แกจงหายในพริบตาเฮ้ย
เฮ้ย
สำหรับแก วางมีดซะ เลิกเป็นโจร
ได้ครับ
วางมีดซะ
แล้วแกจะไปไหนเนี่ย
เออ
เอามานี่มาอยู่ด้วยกัน
แล้วแกจะ
ไม่อยู่แล้วครับ
เดี๋ยว
อยู่กับฉันได้
เดี๋ยวเอางี้กันนะเดี๋ยวไปงานแต่งกับฉันนะ
ไปด้วยกัน
จ้า
เดี๋ยวฉันลองเสกไอ้หัวหน้ามาสิ ดูที่มันจะเปลี่ยนจิตใจป่ะ ไอ้โจรใจร้ายจงปรากฏ
เอ็งเรียกฉันมาทำไมวะปล่อยฉันไปเถอะ ปล่อยฉันไปเถอะฉันขอร้อง
เฮ้ยจะชวนมันไปไหนวะ
ปรับเนื้อปรับตัวเป็นคนดีซะ
เออกำลังจะมาบอกพอดีเลยป้าเราเป็นคนดีดีกว่านะเข้าใจไหมเออ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
โอ้ยกมือไหว้ด้วย
ไหว้ด้วย
แล้วจะเป็นคนดีแล้วจะประกอบสมาอาชีพอะไรเราอะฮะ
ค้าขายครับ
ขายอะไรอะ
มิกกี้มัมครับ
โอ
โอ้ดีครับดีครับ
้ ดีดีดี
ผลิตภัณฑ์มิกกี้มัมนะ
มิกกี้มัม
มีอะไรบ้างอะ
ข้าวสาร
ข้าวสาร
น้ำมันหอย
หอย
น้ำมันปลา
น้ำมันปลา
น้ำปลา
น้ำมันปลา
น้ำมันปลา
ขายน้ำมันปลาเหรอน้ำปลาใช่ไหม
น้ำปลา
ครับ
นี่แสดงว่าในครัวทุกอย่างดิ
ใช่หอยนางรมแล้วก็มี ผงปรุงรส
ซอส
เอาของที่อยู่ในครัวมีครบหมดครับ
ปลากระป๋องมีไหม
ผงชูรส
นี่เขาถามว่าอะไรนะ
ปลากระป๋องมีไหม
มีไหมบอกเข้าไป
กำลังจะดำเนินการอยู่ครับ
โอ้
ใช้ปลาอะไร
ปลาสบะ
นี่
โอ้ในซอส
ผักปลาสบะในซอส
มะเขือเทศ
มะเขือเทศเพราะทำไมถึงมะเขือเทศ
เขาใช้มะเขือเทศกัน
ไปครับ
มีความสุข
ขนผลิตภัณฑ์มิกกี้มัมไป
ทำกับข้าวที่นู่นเลย
งานแต่งนะ
งานแต่งจ้า
ไปเชิญเชิญ
เดี๋ยวเอาบะหมี่หนุ่มด้วยบะหมี่หนุ่มด้วยเลย
เชิญเชิญเชิญ
ไปกินปั๊บจับยวนด้วย
กลับเนื้อกลับตัว
กลับเนื้อกลับตัวแล้ว
อวยพรอวยพร
รักกันนะ รักกันแล้วก็ ดูแลกันให้เหมือนวันวานยังหวานอยู่นะไม่ใช่ว่าอยู่ด้วยกันแล้วก็ แยกกันอยู่อย่างเงี้ยมันมีคนคนหนึ่งนะไอ้เจ้าของร้านบะหมี่น่ะ ถูกป่ะ
เชิญแขกท่านต่อไป
เชิญแขกท่านต่อไปไอ้หัวแดงมา
หัวแดง เดี๋ยว จะมารดน้ำต้นไม้เหรอ
เขาจะมารดอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับใครรถนี้ไปรถนี้ ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยว
อย่ารดมากนะเดี๋ยวมือจะงอก
ต้นไม้เอาเชิญ
รักกันนานๆ
ใจนะจ๊ะ ดีใจ
นานๆนะครับ
อวยพรอวยพรเขาหน่อย อวยพร
ขอให้อายุยืนร่ำรวยสุข
อ้าว
ี
โอ
อายุยืน
้
อายุยืน
ร่ำรวยสุขี
ขอให้แข็งแรง
แข็งแรง
อายุยืน
อยากให้แข็งแรงด้วยอ่ะ
ร่ำรวยครับ
โอเคนะ
ดีจ้าดีจ้า
ส่งตัวเข้าหอ
ขอบคุณทุกคนนะมาร่วมงาน
ไป โชคดีนะ
กลับตัวเป็นคนดีกันแล้ว
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
หาอะไรกินกันเลยนะ
ได้เลย
มีอะไรกินบ้างเนี่ย
อ๋อแม่มาลามา
โอ้น้ำจิ้มก็ทำอร่อยมากเลย
โอ้ใช่ใช่
มีอิ่มจับไหมเนี่ย
อิ่มปั๊บจับ
อะไรนะ
อิ่มปั๊บจับยวนมีเปล่า
ยวน
มีสิ
น้ำจิ้มแม่มาลาก็มีนะ
มี
แล้วปลาร้าแมงดาอะไรก็มีใช่ไหม
โอ้เยอะแยะ
โอ้เยอะแยะ
ปลาร้า MUM นี่ผลิตภัณฑ์มิกกี้มัมใช้น้ำปลาของมิกกี้มัมนะ
บะหมี่มีไหม
บะหมี่ก็มีซาลาเปาชูศักดิ์ก็มา
โถมันโถ
อ่ะมันโถทรงเครื่องมาหมดเลยเอามีอะไรมาให้เขาไม่กินเนี่ย
มิกกี้มัมก็มาครับ
ปลากระป๋องปลากระป๋องมีไหม
Yes
ใช้ปลาอะไรนะ
ซาบะ
ปลาซาบะในซอส
มะเขือเทศ
โอ้ทำไมใช้มะเขือเทศ
เพราะเขาใช้มะเขือเทศ
เอาโอเคโอเคโอเค
เอามีความสุขจ้า